หม่ามี๊สวัสดีค่ะ วันนี้หม่ามี๊จะพามาทำผัดกะเพรา ล็อบสเตอร์นะคะ ล็อบสเตอร์สกอตแลนด์ที่หม่ามี๊เอามาด้วยตัวหนึ่งเนาะเห็นไหมอันนี้กล้ามมัน ผัดกะเพราพริกแห้งเผ็ดเผ็ด เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันนะคะ หม่ามี๊สวัสดีค่ะมาเรามาทำผัดกะเพรา lobster สกอตแลนด์ที่หม่ามี๊ไปสกอตแลนด์มานะคะหม่ามี๊เอามาด้วยตัวหนึ่ง เสร็จแล้วลุงต้มให้แล้วหม่ามี๊เอาใส่ แช่เย็นมา ก็มาหั่นเอามาตัดเนี่ยค่ะ เห็นไหมกล้ามมันยังเป็น นี่กล้ามใหญ่ๆมันนะ ยังให้เห็นกล้ามอยู่เลยนี่คือกล้าม lobster นะคะ มาผัดกะเพรากัน เผ็ดระดับร้อย อันนี้หม่ามี๊ทานคนเดียวนะ ตัวหนึ่งได้แค่นี้ดูตัวใหญ่ๆที่หม่ามี๊จับอยู่นะ ลุงต้มเสร็จแล้วก็เอาใส่ กระเป๋าแช่เย็นมาให้นะคะ เดี๋ยวเราผัดพริกให้เหลืองหอมก่อนเนาะ สุกแล้วค่ะหม่ามี๊จะใส่ล็อบสเตอร์ลงไปนะ โอ้ยเผ็ดระดับร้อย เรามาปรุงรสกัน ด้วยชูรส น้ำตาลทรายแดง ซีอิ๊วขาว ใส่แค่นี้ค่ะหม่ามี๊จะไม่ใส่ซีอิ๊วดำนะเพราะจะทำให้ สีเขา ดำไปเลยเนาะมันจะไม่น่ากินเนาะ อุ้ยน่ากินมากหอมค่ะพี่น้อง ต้องค่อยๆเดี๋ยวน้องจะแตก ผัดกะเพราล็อบสเตอร์โอ้ยจานนี้หนึ่งเป็นพันเลยนะคะ ล็อบสเตอร์ตัวหนึ่งเป็นพัน2,000ต่อหนึ่งตัวแต่อันนี้เราได้มาฟรีเนาะ มา โอ้ยหอมเวอร์วังพี่น้อง แค่นั้นนะคะมันสุกแล้วเนาะล็อบสเตอร์หม่ามี๊จะใส่ Italian basil นะคะ นี่เลย คนเยอะก็ไม่ได้ เดี๋ยวน้องจะแตกจากกันเนาะ โอ้ยหอมมากค่ะพี่น้องหอมพริก หอมพริก คั่วค่ะ หอมพริกแห้ง โอ้ยหอม ใบกะเพราฝรั่งนะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวมิจะจัดจานให้ดู หอมมาก โอ้ย เดี๋ยวไปจัดจานก่อนค่ะ ผัดกะเพรา lobster เสร็จแล้วค่ะกะเพรา lobster ไข่เจียว ผัดกะเพรา lobster จากสกอตแลนด์นะคะ ถ้าเราสั่งในร้านอาหารนี่เป็น 2,000 เลยเนี่ยตัวเนี้ย มาทานด้วยกันค่ะ